สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนมื้อนี้มหายศพาเที่ยว ขอนำท่านชมเขื่อนปากมูล พิกัดอยู่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณเขื่อนปากมูลการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เอื้อเฟื้อสถานที่ในการนำเสนอ ซึ่งถือว่าเป็นเขื่อนในการกักเก็บน้ำและการผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนและประเทศชาติ ขอบพระคุณมากๆไปเบิงกับมหายศพาเที่ยว นี่คือสันเขื่อนของเขื่อนปากมูลครับพี่น้อง ขอบคุณมากๆกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ขออนุญาตนำเสนอ สาระดีๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมากะมาบันทึกภาพมาชมความงดงามนะครับของสันเขื่อนในการในการกั้นลำน้ำมูลนะครับ ก่อนเพิ่นจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำการชลประทานและผลิตกระแสไฟฟ้า และก็ยังมีความพิเศษของเขื่อนปากมูลก็คือมีบันไดปลาโจรนะครับ ก็คือสามารถเฮ็ดบันไดให้ปลากระโดดขึ้นมาวางไข่ขึ้นมาวางไข่ได้นะครับ นี่ก็ถือว่าบทใกล้ๆกับบริเวณแก่งตะนะครับพี่น้อง ใกล้กับแก่งตะนะหรือว่าในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ จังหวัดอุบลราชธานี ความยาวกะเกือบสองร้อยเมตรละครับ นี่คือสันเขื่อนเขื่อนปากมูลครับ ซ้ายขวาก็เป็นสันเขื่อนที่มีอาคารในการทำการกักเก็บน้ำและผลิตกระแสไฟฟ้า นี่โรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนปากมูล อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่บ้านหัวเฮวนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกับมหายศพาเที่ยวด้านซ้ายมือ คือบริเวณสันเขื่อนที่กักเก็บน้ำเต็มจุลูแล้วครับพี่น้องนี่ นี่คือลำน้ำนะครับที่กั้นนะครับ มองเห็นไกลลิบนะครับก็คือสายแม่น้ำมูลที่มาจากตัวอำเภอเมืองละครับ ไหลมา นี่คือบริเวณ ขอบทั้งสองข้างของลำน้ำมูล ของการสร้างเขื่อนปากมูลนะครับ ก็มีวัตถุประสงค์ในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงฤดูแล้ง ให้พี่น้องได้ทำไร่ทำนานาปัง ปลูกผักสวนครัว ทำมาหากินการประมงต่างๆ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังทำหน้าที่ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ จ่ายไปยังสถานที่ต่างๆ ภูมิภาคต่างๆ ทั้งในและต่างจังหวัดล่ะครับ นี่คือเขื่อนปากมูลไปกับมหายศพาเที่ยวครับ นำเสนอบริเวณสันเขื่อนปากมูลยาว ที่เห็นขวามือคือแก่งตะนะล่ะครับพี่น้องจะเห็นลิบหลี ถ้าไผสายตาดีก็คือสะพานแขวนนะครับ แก่งตะนะหรือเขตอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ มหายศกำลังข้ามนะครับ ใช้เวลาอยู่พอสมควร ถ้าย่างข้ามก็คงจะเหนื่อยอยู่พอสมควร ก็เลยใช้รถในการนำเสนอในการข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปจบที่ถนนพิบูลโขงเจียมล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งรัวๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการนำเสนอของมหายศพาเที่ยว ซึ่งมื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องชมเขื่อนปากมูลนะครับ บริเวณที่ตั้งเขื่อนปากมูลนะครับ สวยงามและก็จัดตกแต่งได้จุดแลนด์มาร์คจุดเช็คอิน คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ